ที่สองนะคะ เรียกชื่อเขาค่ะเวลาคุณพูดคุยกับเขาในช่วงบทสนทนานะคะให้คุณเนี่ยใส่ ชื่อเขาลงไปในบทสนทนาเช่นสมมุติคุณไปสัมภาษณ์งานนะคะถ้าคุณตอนแรกเนี่ยคุณไนท์อยากให้ทุกๆคนเนี่ยถามชื่อเขาเลยถ้าเขาไม่ได้แนะนำตัวเองนะคะอย่างเวลาเราไปสัมภาษณ์งานถ้าเขาไม่ได้แนะนำส่วนมากเขาจะแนะนำตัวคนสัมภาษณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือคนสัมภาษณ์คุณ เอช อาร์ เนี่ยเขาต้องแนะนำตัวเองแล้วเขาชื่ออะไรนะคะให้พูดชื่อเขาเช่นอาจจะไม่ต้องพูดทุกคำแต่คุณก็หาจังหวะพูดเรื่อยๆเช่นแล้วคุณ เอ ล่ะคะคิดยังไงบ้างคะสำหรับตรงนี้แล้วคุณ เอ สนใจเรื่องนี้เหมือนกันไหมคะ คุณรู้ไหมอันนี้นะคุณไนท์ให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสัมภาษณ์ผ่านค่ะหรือปิดการขายผ่านค่ะและออกเดทคนจะประทับใจคุณมากเพราะชื่อของเขาเนี่ยคือคำที่ไพเราะที่สุดสำหรับผู้คน ถามว่าชื่อคุณเวลามีคนเรียกชื่อ